สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Pakpichannel อีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้มีคลิปหรือว่าอัดคลิปมานานพอสมควรนะคะ วันนี้นะคะถือฤกษ์ดีนะคะ ที่ก๊อฟเนี่ยจะมารีวิวกระเป๋าแบรนด์คนไทยอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ก๊อฟเนี่ยมีการรีวิวไปแล้วแบรนด์หนึ่งนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็มีอีกแบรนด์หนึ่งมานำเสนอเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเป็นกระเป๋าแบรนด์คนไทยที่ราคาดี แล้วก็ดีไซน์ก็เก๋นะคะ ที่แบบสายแฟร์ต้องมีนะคะ และแบรนด์ที่ก๊อฟพูดถึงนั้นก็คือแบรนด์ aristotlebag นั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักแบรนด์นี้กันสักเล็กน้อยนะคะ กระเป๋าแบรนด์ aristotlebag เนี่ยนะคะ ก่อตั้งมาเมื่อปี สองพันเจ็ด ซึ่งถ้านับจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ แบรนด์นี้ก็ก่อตั้งมา สิบสาม ปีถึง สิบสี่ ปีแล้วนะทุกคน แล้วก็กระเป๋าที่แบรนด์นี้เขาเปิดตัวมาแล้วก็โด่งดังมาก แล้วก็เป็นที่นิยมของสาวๆสายแฟร์มากๆเลยนะคะ ก็คือกระเป๋าหนังปักลายดอกกุหลาบโดยใช้เทคนิคปักลายนูนนะคะ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็น่าจะเคยเห็นดาราแล้วก็เซเลบริตี้หลายๆท่านนะคะ ถือแล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลกันเยอะมากๆนะคะ พอหลายปีผ่านไปนะคะ แบรนด์นี้เขาก็รังสรรค์คอลเลกชันใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่นานมานี้นะคะ เขาก็ได้ออกแบบกระเป๋ามารุ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งก๊อฟชอบมากๆนะคะ และกระเป๋าที่ก๊อฟจะมารีวิวในวันนี้ของแบรนด์ aristotlebag นะคะ ก็คือกระเป๋ารุ่น spaghetti นั่นเองค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก๊อฟก็จะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ซึ่งจริงๆแล้วนะคะก๊อฟก็แกะใช้ออกมาหลายครั้งแล้วเหมือนกัน เพราะว่ามันใช้ง่ายแล้วก็แบบดีไซน์มัน match กับเสื้อผ้าได้หลายๆแบบมากๆเลยนะคะ โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็คือกล่องกระเป๋านะคะที่เขาใส่กระเป๋ามาด้านในนะคะ แล้วก็ส่งมาที่บ้านก๊อฟนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดูนะคะ ว่าเปิดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็มาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่เขาส่งใส่กระเป๋ามาให้นะ ทุกคนก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ ก็จะเป็นกล่องกระดาษปกติเลยนะคะ ที่มีแบบลายกุหลาบกรุบๆน่ารักนะคะ เปิดมาแช่เด นี่จ้า สิ่งที่เห็นอันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นการ์ดใบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะดูกัน นี่นะคะสิ่งที่เขาให้มานะคะก็คือเป็นใบรับประกันแบบนี้นะคะ เขาก็จะบอกเลยนะคะว่าวันที่ซื้อสินค้าเนี่ยวันที่เท่าไหร่นะคะ อย่างของก๊อฟเนี่ยซื้อมาเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมหกสี่ สีดำนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่ารายละเอียดของกระเป๋าของเรานะคะว่าผลิตจากผ้าใยสังเคราะห์นะคะ แล้วก็การใช้งาน เอ่อควรใช้ยังไง การดูแลรักษาควรเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก๊อฟจะมา บอกอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน อ่ะ อันนี้ดูภาพรวมไปก่อนนะ เสร็จปุ๊บนะคะ นี่ อ่ะ แล้วก็เปิดมาเขาก็จะมีบับเบิ้ลห่อมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นถุงนะคะ จริงๆมันก็คือถุงแบบ ใส่ของทั่วไปอ่ะ ก็สังเกตดูนะคะ จะมีโลโก้ของแบรนด์นะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่จ้า เท่เด นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ กระเป๋าที่ก๊อฟสั่งมานะคะ aristotlebag รุ่น spaghetti นะ สีดำนะคะ อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ารายละเอียดของกระเป๋านั้นเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของกระเป๋ากันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ เมื่อแกะกล่องมาแล้วนะคะ ก็จะเป็น กระเป๋าหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ นี่ แล้วก็อยากจะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ สปาเกตตี้เนี่ยเขามีหลายสีมากๆเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็เลือกไม่ถูกตัดสินใจยากมากนะคะ ว่าจะเอาสีอะไรเพื่อนๆ เพราะว่ามันแบบ มันน่ารักทุกสีเลยบอกเลย แล้วมันก็เป็นดีไซน์ที่ก๊อฟแบบเอออยากได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอะก๊อฟอยากได้ กระเป๋าไนลอนนะคะของแบรนด์ Prada รุ่น um Re-edition ปี สองพัน นะคะ ซึ่งหน้าตามันก็คือคล้ายแบบนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็วัสดุเนี่ยเขาก็จะทำจากไนลอนเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยก๊อฟรู้สึกว่าราคาของตัว Prada เนี่ยมันอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ แล้วก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยเราจะซื้อกระเป๋าที่เป็นวัสดุจากไนลอนในราคา สองหมื่น กว่าบาทอะแล้วมันไม่ใช่หนังแท้ทุกคนนึกออกไหมมันเป็นแบบผ้าไนลอนแบบเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ที่เราจะแบบเสียเงินหลักหมื่นเพื่อซื้อกระเป๋าที่วัสดุเป็นผ้านึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยฟีด ไอ จี ไปฟีด ไอ จี มานะคะก๊อฟก็เลยไปเจอแบรนด์นี้นะคะคือ aristotlebag นั่นเองแล้วเขาก็ออกรุ่นนี้มาพอดีนะคะก็คือรุ่น Spaghetti นั่นเองค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดู detail กระเป๋ากันนะคะก็คือแกะออกมาแล้วนะคะกระเป๋าหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทรงเนี่ยบอกเลยว่ามันคล้ายของ Prada มากๆนะแล้วก็ก๊อฟรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆที่ซื้อน้องใบนี้มานะคะแล้วก็เหตุผลที่ตัดสินใจเลือกสีดำเพราะว่าตอนแรกเนี่ยอยากได้หลายสีมากๆนะคะแล้วก็ชั่งใจดูแล้วทีเนี้ยมานั่งคิดว่าเออโอเคไลฟ์สไตล์การแต่งตัวเราเป็นโทนเสื้อผ้าสีไหน แล้วก็สไตล์การแต่งตัวเราเป็นยังไงนะคะ จนมาลงตัวที่สีดำสีนี้นะคะ เพราะก๊อฟรู้สึกว่าสีดำมันเป็นสีที่สามารถ match กับเสื้อผ้าได้หลายๆสีเลยนะคะ แล้วก็ใช้ง่ายด้วยเนาะสีดำเนาะ โอเคค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ แกะออกมานะคะ กระเป๋าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ด้านหลัง แล้วก็นี่ด้านหน้านะคะเห็นไหมคะด้านหน้าเนี่ยนะคะ สิ่งแรกที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือเขาจะมีชื่อแบรนด์กระเป๋านะคะ ก็คือ aristotlebag แบบนี้นะคะ เป็นโลหะสีทองนะคะ นูนๆนะคะ ติดอยู่ที่ตัวกระเป๋านะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็มีรูปดอกกุหลาบนะคะ ซึ่งเป็น signature ของแบรนด์เขาเลยอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือให้ความรู้สึกแบบโอเคนะหรูหรานะ ดูมีราคาขึ้นมานะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตัวสายกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นเส้นสองเส้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นที่มาของชื่อรุ่นนะ ก็คือสปาเกตตี้นะคะ มันเหมือนเส้นสปาเกตตี้เนาะ มันจะเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ แต่ว่าหนานะคะทุกคน แล้วก็ทนทานนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ส่วนทรงกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สี่เหลี่ยมแบบนี้ นะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะมีความกว้างประมาณนี้นะคะ นี่ก้นก็จะหนาประมาณนี้ ด้านข้างฝั่งหนึ่งก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนขนาดนะคะ เดี๋ยวก๊อฟใส่ไว้ให้ข้างล่างนะ เพราะก๊อฟจำไม่ได้นะว่ามันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าใบมันไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่แบบใช้ถือน่ารักน่ารักนะคะ แบบเป็นวันสบายๆ จะไป hang out หรือจะไปเที่ยวออกเดทอะไรก็คือใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่น่ารักมากๆที่ก๊อฟชอบมากเลยนะคะ ของรุ่นนี้นะ ก็คือนี่จ้า แท้ นี่เขาก็จะมีกระเป๋าใบน้อยนะคะ น้องจิ๋วนะคะ ห้อยมาให้ตรงนี้นะคะ ห้อยมาให้ตรงสายกระเป๋านะ ซึ่งมันสามารถแกะออกได้นะคะ เดี๋ยวก๊อฟแกะให้ดูนะทุกคน นี่นะคะ มันสามารถถอดออกได้นะคะ ก็จะเป็นแบบ อารมณ์แบบคลิกล็อกแบบนี้นะคะ เนี่ยเอาออกได้นะทุกคน แล้วก็ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถใช้ประโยชน์ได้นะ ก็รู้สึกว่าเนี่ยค่ะ เราจะสามารถเอาไปใส่ เหรียญก็ได้ ใส่เศษตังค์หรือของกระจุกกระจิกนะคะ เพราะว่าก็ด้วยตัวกระเป๋าแล้วเนี่ย เขาใบค่อนข้างเล็กนะ ไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะใส่อะไรได้ไม่เยอะมากนะคะ เสียงดังมาก เอาใหม่เทคสองนะคะ เพราะว่าด้วยตัวกระเป๋าแล้วนะคะ เขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ทุกคน มันก็อาจจะใส่ของอะไรได้ไม่เยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีกระเป๋าใบเล็กอันนี้มาให้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะทำจากวัสดุไนลอนเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีการปักเห็นไหมคะ ใช้เทคนิคปักนูนอีกแล้วนะคะ เป็นลายกุหลาบ น่ารักมากทุกคนแบบ คือมันน่ารักอะมันมี detail ของมันอะนะคะ แล้วก็ส่วนอะไหล่นะคะของกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสีทองแบบนี้นะคะ ให้ความรู้สึกแบบ glamour หรูหราขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ข้างใน รูดซิปออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะด้านใน ก็จะใส่ได้แบบใส่เหรียญอะไรอย่างเงี้ย ใส่แบบกระจุกกระจิกลิปสติกนะคะ กระดาษซับมันอะไรอย่างเงี้ย น่าจะได้นะคะ อันนี้ก็ โอเคแหละ ก็คือเพิ่มเนื้อที่ในการเก็บของให้เราได้บ้างนะคะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็โอเคส่วนตัวกระเป๋านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน detail ข้างในเป็นยังไงนะคะ อันนี้เนี่ยซิปของเขาเห็นไหมคะ ก็จะเป็นสีทองเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ บอกเลยว่าซิปลื่นมากทุกคนนี่ แล้วก็อันนี้คือ detail ด้านในของเขานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เอาจริงๆนะบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ใส่อะไรได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าจากที่ก๊อฟลองใช้งานมาประมาณ สองสาม ครั้งแล้วเนี่ย แต่ก๊อฟรู้สึกว่ามันมันเหมาะมากอะคือด้วยวัยที่เรามากขึ้นอะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากแบกอะไรแบบเยอะ เหมือนสมัยก่อนตอนเราสาวๆเนี่ยก็จะมีกระเป๋าเครื่องสำอาง มีแบบกระเป๋าตังของจุกจิกทิชชูทิชชู่ทิชชู่เปียกนู่นนี่นั่น คือแบบมันเยอะเกินไปทุกคนแล้วมันรู้สึกว่าพอไปข้างนอกบ้านจริงๆอะค่ะ เราไม่ได้ใช้ของที่เราขนไปเท่าไหร่อะเพราะฉะนั้นก๊อฟเลยพยายามมองหากระเป๋าที่มันแบบเป็นใบที่มันแบบเข้ากับตัวเราอะคือไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันก็อาจจะเล็กนะ แต่ว่ามันก็ยังใส่ของได้นะคะ โอเคค่ะ ด้านในก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็จะเป็น แบบนี้นะคะ แล้วก็บุด้วยผ้า นี่นะคะ บุด้วยผ้าสีดำแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ไนลอนนะทุกคน ผ้าก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มี ป้ายด้วยนี่ เขาก็จะมีป้ายแบรนด์ด้านในนะคะ ปักว่า aristotlebag นะคะ น่ารักมาก แล้วก็นี่ค่ะด้านหลังเนาะ ด้านหลังก็เขียนว่า do not wash นะคะ specialized cleaning only ก็คือว่า ห้ามนำไปซักนะคะทุกคน แต่ว่าต้องซักโดยแบบวิธีเฉพาะของเขานะคะ ก็คืออาจจะต้องไปร้านที่แบบซักกระเป๋าโดยตรงเนาะ อาจจะมีวิธีซักของเขาเฉพาะในวัสดุไนลอนเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็มาดูอีกช่องหนึ่งนี่ค่ะ ช่องที่สอง เมื่อกี้เราดูช่องแรกกันไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ช่องต่อไปก็จะเป็นช่องซิปด้านในนะคะ นี่เขาก็จะมีช่องซิปให้ใส่นะ แบบนี้ แล้วก็ซิปข้างในก็จะเหมือนซิปด้านนอกเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ อะไหล่สีทองเหมือนกันนะคะ ก็โอเคถือว่ายังมีช่องเล็กช่องน้อยให้เราแบบใส่ของจุกจิกได้นะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะใส่อะไรได้บ้างนะคะ ในกระเป๋า aristotlebag รุ่น Spaghetti รุ่นนี้นะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยอัดคลิปอยู่แล้วแบตหมดนะคะก๊อฟก็เลยต้องมาอัดคลิปต่ออีกวันหนึ่งนะคะ ก็เลยจะเห็นว่าข้างหลังเปลี่ยนไปนะคะนิดนึง โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจุได้เยอะแค่ไหนนะคะอ่ะอันนี้นะคะเดี๋ยวก๊อฟจะลองเอาของที่ก๊อฟใช้ประจำประจำเวลาออกนอกบ้านนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเอาอะไรไปบ้างนะคะอ่ะดูกัน นี่นะคะ อันดับแรกเลยก็คือกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ ก็จะใส่ไป ใส่ได้อยู่นะคะ แล้วก็ อย่างที่สองก็คือ อันนี้จะเป็นซองใส่พวกสมุดบัญชี บัตรการ์ดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะพกไปด้วย ใส่เข้าไป ก็ยังได้อยู่นะทุกคน แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็น โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะมีสองเครื่องด้วยกันนะคะ ก็ยัดลงไปค่ะ นี่ค่ะ ก็ยังได้อยู่นะทุกคนนี่ ยังไม่ถึงกับแน่นมากนะคะ แล้วก็จริงๆก็จะมีถุงนี้อีกหนึ่งใบนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยก็ก็จะมีใส่พวก แบบลิปสติกอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะคะ พวกแบบเครื่องสำอางจุกจิกจุกจิกนะคะ ซึ่งแน่นอนว่า มันยัดไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าพื้นที่มันเต็มนะคะ แต่ว่าจะลองใส่พวก ลิปสติกอันเล็กอันน้อยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะดูว่าเรายังยัดได้อยู่ไหมนะ อันนี้ก๊อฟก็จะใส่ลงไปในช่องซิปของเขานะคะ นี่นะคะ เนี่ยทุกคนก็ยังยัดได้อยู่นะคะ แล้วก็ กระจกอีกหนึ่งอัน ใส่เข้าไป ประมาณนี้ เนี่ยทุกคนก็ค่อนข้างแน่นแล้วนะคะ ก็ตุงแล้วนะคะ แต่ว่าถือได้ว่าใส่ค่อนข้างเยอะอยู่นะทุกคนก็ยังได้เยอะอยู่แต่ถ้าอยากจะให้ประหยัดเนื้อที่เนี่ยก็แนะนำให้ใส่เป็นพวกกระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะ จะดีกว่าก็จะเหลือพื้นที่ในการใส่ของมากขึ้น แต่โดยรวมแล้วนะคะเจ้า aristotlebag รุ่น spaghetti รุ่นนี้เนี่ยก็สามารถใส่ของจำเป็นที่เราต้องพกติดตัวไปนอกบ้านได้ค่อนข้างครบอันนี้สำหรับก๊อฟนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าผ่านนะคะ มันเป็นกระเป๋าที่ใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รูปทรงดีไซน์นะคะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เถอะทะจนเกินไป เรียกได้ว่าแบบไซส์เล็กเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก๊อฟชอบมากช่วงนี้ก๊อฟใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก๊อฟรู้สึกว่ามันสามารถ match กับเสื้อผ้า แล้วก็การแต่งตัวได้หลายสไตล์มาก ไม่ว่าจะเป็นแบบชุดทำงานก็ได้หรือจะเป็นออกไปเที่ยว private อะไรประมาณนี้นะคะ แบบชุดเดรสสั้นก็น่ารักใส่กับกางเกงยีนเสื้อยืดอะไรเงี้ยก็เก๋ไปอีกแบบมันก็จะดูมีความแบบ feminine มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะคะ กระเป๋ารุ่นนี้นะคะก็ถือว่าเป็น favorite อีกหนึ่งใบของก๊อฟเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะ ใน ไลน์ ของเขานะคะ เดี๋ยวก๊อฟจะขึ้นไว้ให้นะ แล้วก็ส่วนเรื่องราคานะคะ เชื่อว่าหลายคนอาจจะอยากทราบแล้วนะคะว่าราคาของกระเป๋ารุ่นนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าก๊อฟจำไม่ผิดนะก๊อฟซื้อมาประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะ ไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทนะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็คราวหน้าจะเป็นคลิปอะไร มีอะไรดีๆมาคุยกับเพื่อนๆอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย